ตามวิทยุตำรวจภูธรภาค สี่ ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า วงเล็บ ศอปสภสี่ ทับห้าศูนย์ห้าศูนย์ ลงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ดำเนินการตามหนังสือตรที่ ศูนย์ศูนย์สองเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ทับหนึ่งหกหกสาม ลงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สั่งการให้เตรียมความพร้อมในการดำเนินโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจโทยันยงเวชโอสถ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สี่ ได้ทราบถึงปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ก่อให้เกิดปัญหาด้านต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สาธารณสุข และความมั่นคงของประเทศ จึงได้สั่งการให้ตำรวจภูธรทุกแห่งในสังกัดดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชุมชนยั่งยืน ซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ได้มอบนโยบายให้หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรทุกแห่งในสังกัด ดำเนินการตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติให้บรรลุเป้าหมายของหน่วยตามที่กำหนดพันตำรวจเอกพงษ์พันธ์นาขวา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี ได้สั่งการให้สำรวจหมู่บ้านชุมชน ที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยตรวจสอบจากสภาพเศรษฐกิจสังคม ชุมชน ประชากรอาชีพของหมู่บ้านหรือชุมชน ที่บ้านโนนจำปา หมู่ที่ห้า ตำบลตูมใต้ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เนื่องจากเป็นพื้นที่ชุมชนขนาดใหญ่มีประชากรหลากหลายอาชีพจึงได้เริ่มดำเนินการตามโครงการดังกล่าวดังนี้ หนึ่ง พันตำรวจเอกพงษ์พันธ์นาขวา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี ได้ประชุมข้าราชการตำรวจในสังกัด เพื่อเลือกคณะทำงานให้เหมาะสม สอดคล้องกับโครงการ โดยชุดปฏิบัติการประกอบไปด้วย นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรจำนวน แปด นาย และชั้นประทวนจำนวน ห้า นาย ที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ และมีความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนในชุมชนที่จะเข้าไปจัดกิจกรรม สอง การลงพื้นที่เพื่อประชาคมหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ นำโดยผู้กำกับการ ได้ลงพื้นที่นำโครงการแนวทางการประชุมชี้แจงให้แก่ชาวบ้าน อาทิผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการของหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อาสาสมัครตำรวจบ้านให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของโครงการและให้รวมฉันทานุมัตินี้ตกลงที่จะเข้าร่วมโครงการเพื่อให้ชุมชนของตนเองเป็นชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด สาม กิจกรรมพิธีเปิด ได้เรียนเชิญนายอำเภอกุมภวาปีในฐานะประธานคณะทำงาน โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร และสาธารณสุขอำเภอกุมภวาปี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตูมใต้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ กำนันตำบลตูมใต้ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนจำปาหมู่ที่ห้า ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมทั้งได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ ตามโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด แบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ สี่ แต่งตั้งคณะกรรมการประจำคุ้ม มีประธานคุ้ม ผู้นำอาวุโส ผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมเป็นคณะกรรมการประกอบกับชุดปฏิบัติการของสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี ที่จัดแบ่งให้มีตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่รวมทั้งสิ้น สิบ นาย ปฏิบัติการตามคุ้มต่างๆของหมู่บ้าน ซึ่งมีทั้งหมดจำนวน สิบ คุ้ม ห้า ทำบันทึกข้อตกลงทุกครัวเรือนของหมู่บ้าน เพื่อแสดงเจตจำนงที่จะร่วมมือแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างแท้จริง โดยให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ช่วยในการอธิบายโครงการและกิจกรรมให้ชาวบ้านรับทราบ พร้อมทั้งขอความร่วมมือในการเข้าร่วมเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติด อีกทั้งมีการลงลายมือชื่อตามข้อตกลงของโครงการ หก แสวงหาความร่วมมือกับประชาชนในหมู่บ้าน โดยมีชุดปฏิบัติการชุมชนสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด อาชญากรรม ความปลอดภัยบนท้องถนน พร้อมทั้งกิจกรรมสันทนาการ เพื่อเป็นการสร้างความสนิทสนมคุ้นเคยกับชาวบ้าน อันจะเป็นการได้มาซึ่งข่าวสารในชุมชน เจ็ด วางแผนชุดปฏิบัติการเอ็กซเรย์ในพื้นที่แต่ละคุ้ม โดยให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการนำรายชื่อของคนในแต่ละคุ้มเพื่อตรวจสอบ คัดกรองว่าคนใดมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และคนที่ไม่มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อง่ายต่อการเข้าปฏิบัติการ ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยหกสิบสาม คน ในจำนวนดังกล่าวได้คัดกรองโดยเจ้าหน้าที่ประชาคมประจำหมู่บ้าน ให้เหลือผู้ที่จะต้องตรวจสอบหาสารเสพติดเป็นจำนวน สี่ร้อย คน แปด ขั้นตอนการเข้าเอ็กซเรย์ ชุดปฏิบัติการได้ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุข หมู่บ้านและราษฎรอาสาตำรวจบ้าน ได้เชิญกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการตรวจหาสารเสพติด โดยให้ดำเนินการทั้งสิ้นจำนวน ห้า ครั้ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เข้าร่วมตรวจสอบจำนวน สี่ร้อย คน การตรวจสอบพบสารเสพติดจำนวน ยี่สิบ คน และได้นัดหมายมาตรวจซ้ำจำนวน สิบหก ครั้ง โดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เป็นผู้ให้คำแนะนำและให้กำลังใจในเชิงจิตวิทยา เพื่อให้ลดละเลิกการเสพ จนกระทั่งปัจจุบัน ตรวจไม่พบสารเสพติดในร่างกายทั้ง ยี่สิบ คน เก้า สำรวจความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ เพื่อหาข้อมูลผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือข่าวสารที่ประชาชนต้องการแจ้งให้ตำรวจทราบเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย โดยจัดแบบสอบถามในรูปแบบของ คิว อาร์ Code สำรวจความคิดเห็นและความพึงพอใจของชาวบ้าน ในการที่ชุดปฏิบัติการได้เข้ามาแก้ไขปัญหาของชุมชน ซึ่งได้รับการตอบรับการให้ข้อมูลและแสดงความคิดเห็นในทางบวก และขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้เข้ามาแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง สิบ กิจกรรมพลเมืองสีขาวปลอดยาเสพติด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี ได้จัดกิจกรรมมอบบัตรพลเมืองสีขาวให้แก่ประชาชนในพื้นที่บ้านโนนจำปา เป็นครั้งแรกที่ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีนายอำเภอกุมภวาปีให้เกียรติเป็นประธาน ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้ มีประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับเกียรติบัตรพลเมืองสีขาวปลอดยาเสพติดจำนวน ห้าสิบ คน จากจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อย คน ซึ่งผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรดังกล่าว ได้ผ่านการพิจารณากลั่นกรองจากคณะกรรมการที่ปฏิบัติการและประชาคมของหมู่บ้านแล้ว ในส่วนที่เหลือจะพิจารณาตามขั้นตอนเพื่อมอบเกียรติบัตรพลเมืองสีขาว ทั้งหมดนี้เป็นผลการปฏิบัติงานของพันตำรวจเอกพงษ์พันธ์นาขวา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีและเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการชุมชนสัมพันธ์ ซึ่งได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามยุทธศาสตร์ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามโครงการชุมชนยั่งยืนให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ปลอดจากอาชญากรรมและปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนต่อไป
เพื่อประชาคลายทุกข์มีสุขสดใส ดำรงความดีไว้สมเป็นตำรวจภูธร อุดรธานี